วันนี้จากวันที่เรารับรถ เราก็มาทำการต่อกระบะเลยนะครับ กับเจ้า UD ใกล้เรียบร้อยเสร็จสมบูรณ์แล้วครับ ระยะเวลาประมาณ สามสี่ วันนะครับ เราพามาชมนะครับ ลำโพงก็ตัวลากลูกพ่วงก็กำลังจะติดตั้งนะครับ เดี๋ยวรอติดตั้งกระบะเสร็จ ตอนนี้เราต้องมีการเชื่อมนะครับ เชื่อมเราก็ต้องถอด ถอดแบตนะครับ ต้องถอดแบตออก ถอดแบตไม่พอเราต้องมาถอดกล่องตรงนี้ด้วยนะครับ สำหรับ UD นะครับ เราก็ต้องมาถอด ปลั๊กไฟตรงนี้อีกนะครับ หลายจุดครับ ไม่พอนะครับ ต้องมาถอดปลั๊กข้างเครื่องตรงนี้ด้วย กันไฟระบบไฟนะครับ หลายจุดครับ ถ้าเราจะทำการเชื่อมเจ้า UD นะครับ เพราะว่า โทรปรึกษากับช่างศูนย์เขาบอกว่าต้องถอดเยอะ เคยถอดแค่แบตกับแผงหน้าครับ บางทีเครื่องรวนก็มีครับ ต้องไปให้เขา ใช้คอมดูโค้ดให้ใหม่นะครับ ตอนนี้เราวางกระบะยึด สาแหลก บางโคนแล้วก็เตรียมจะใส่นะครับ เหล็กมาพร้อม ก็เหลือรอยกลำโพงขึ้นนะครับ แป้นเราก็ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็หางเราก็ ใกล้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เหลือแค่พ่นสีเป็นสีแดงนะครับให้เข้ากับกระบะเรา ข้างบนเราก็ทารองพื้นไว้แล้วก็เดี๋ยวใช้สีแดงทาหมดเลยนะครับ อันนี้เพราะว่ารถ รถอยู่ ใกล้นะครับพ่นไม่ได้เดี๋ยวละอองสีไปโดนนะครับช่วงนี้ลมแรงด้วยฝนตก ยางก็เริ่มไล่เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ เป็นยางใหม่เลย ไล่เปลี่ยนทุกเส้น กำลังไล่เปลี่ยนอยู่ครับ ก็เดี๋ยว คู่นี้กำลังจะถอดออกนะครับ คู่นั้นเปลี่ยนแล้ว ส่วนตรงนี้เป็นบางบางโคลนหน้านะครับ ต้องเจาะรูใหม่ สวิตช์ล็อกตู้เราย้ายนะครับ ที่เก่ามันเราขยับไปข้างหลังนะครับ ข้างหน้าเราขยับ ก็เตรียมรอยึดใหม่ ต้องย้ายรูใหม่ ไฟท้ายเราครับ เป็นกล่องเลด แอล อี ดี นะครับไฟท้าย คู่ละ สามพัน นะครับซื้อมา เตรียมติดตั้งนะครับ น่าจะติดตั้งกับตัวคัสซีเลย ทำขึ้นมาใหม่ ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่เป็นยางอะไร บิสโตน ใหม่ๆนะครับ ตอนนี้ช่างกำลังจะดามคัสซีนะครับโดย เวลาเรายึดสาแหลกไม่ให้คัสซีมัน มันบี้มันยุบ หาเข้าไปดู
ตกลงบ่ห้อง ใส่เลยบ่
ใช้เป็นเหล็กหน้าสองนะครับ ยึดไว้ หนาประมาณหก หกมิลนะครับ ความหนา ดามช่วงขาแรกนะครับ เพื่อไม่ให้เวลาเรายึดขาแรกขันเข้าไปปุ๊บแล้วคัสซีมันบี้นะครับ ทำการยึด ยึดไว้ เดี๋ยวเราพามาชมกันอีกทีนะครับว่าจะออกมา แบบไหนนะครับ เสร็จหมดแล้ว อันนี้เราก็มาพาถ่ายทำให้ดูนะครับ เจ้า Cwe สามห้าศูนย์ นะครับ ต่อเสร็จก็เดี๋ยวรอเตรียมตัวออกงาน สภาพเครื่องใหม่ๆนะครับ ตัวกดโยกหัวไฟฟ้านะครับ ยกหัว หัวขึ้นหัวลงเรากดตรงนี้เอา โยกไฟฟ้านะครับ เป็นระบบไฟฟ้านะ ไม่ต้องมาโยกข้างๆเหมือนตัวก่อนๆนะครับ ก่อนนี้จะใช้โยกเอาตรงนี้ มีแต่จิ้มแล้วก็โยกโยกโยก ทุกวันนี้ระบบทำมาเป็นไฟฟ้าหมดเรียบร้อยแล้วครับ นี่ก็จะเป็นส่วนหาง เดี๋ยวรอพ่นสี เป็นอันเสร็จพิธีครับ
ขายแล้วมันไม่ไหวเลย
ฮะ
กิโลเขาไม่เสร็จเลย แต่ มันเลยไม่มีอะไรหน่อยปั๊มลงปั๊มดูมันเปลืองไฟดิ ไปไปจะไม่เสียง
โอ้ยเว้ย สามมือย่างดีใจแค่ปะ เนี่ย ไปบ้านมีเมื่อสามหมื่นบอก
สายไฟมาดีใช่ไหม
มีสามหมื่นไม่ใช่ปะ
พักไปล้าง
มีช่างปั๊บบรรลัยยนต์นะครับ
ช่างต้องอะไรอยู่ ก็เลย ไปมาเข้ามาดี
ปั๊บ ยกกำลังขึ้นนะ
อะไรเป็นไงนั่นใจน้ำต้อง เอาฝั่งไทย
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะปั๊บผมยก
ฝั่งท้ายของหาง ก็เริ่มทำเรียบร้อยแล้ว ทาสี เดี๋ยวใส่ ไฟท้ายก็เสร็จเรียบร้อยนะครับตอนนี้ ช่างก็ วัดเหล็กบังโคลน เตรียมติดบังโคลน
ผู้ผู้กลาง ผู้สอง หรือไม่บอก เอาไขควงเลย ไม่ต้องเอาต้องเอามาเล่นมาเล่นสุดไว้มามาเลย ไว้แล้วพูดเหรอ
ก็พามาชมเล็กๆน้อยๆครับผม
ถึงเลยบอก
เดี๋ยวใกล้เสร็จเดี๋ยวเรามาถ่ายทำให้ดูอีกทีนะครับว่าจะออกมาเป็นประมาณไหน
ดึงไฟ
กับเจ้า UD นะครับ อีกคันหนึ่งของเราที่เป็นหน้าเลด นี่ กำลังต่อ เดี๋ยวพามาชมกันอีกทีครับ ขอบคุณที่ติดตามมารับชมครับผม